ขนเขินแมวอยู่ไหน
ขนแมวองค์นี้
เนี่ย
เดี๋ยวให้ขนแมวไปเลย
ไอ้ตัดขอบตัดขอบก็สวยนะ เหรียญต้องดูตัดขอบด้วย
เนี่ย
อืมเนี่ยนะ
ตัดขอบขนแมว
อ๋อเนี่ยนะ
หลวงปู่ฟั่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ปีไหนสลด
ปีศูนย์เจ็ด
อ๋อ
อันนี้ปีศูนย์แปด
อ่าศูนย์แปด
นะ
มันจะมีศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับอันนี้รุ่นสี่
ใช่
มันมีรุ่นสองศูนย์เจ็ดนั่นรุ่นสอง
เอาจะจะเอารุ่นไหนกันแน่
ครับแล้วแต่อาจารย์ให้มีหลายรุ่น
อ่ะมาแป๊บนึง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุข้าพเจ้าพระลงจะพัดทูลงาน ขอมอบหลวงปู่ฟั่นเพื่อเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณให้กับคุณตา ชื่ออะไรคุณตา
ประสิทธิ์ครับ
ประสิทธิ์นามสกุล
พิกุลทิพย์สาคร
พิกุลทิพย์สาคร ขอให้คุณตาเป็นจงเป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานและหมู่คณะ และเป็นสายธรรมตลอดพบตลอดชาติจนถึงนิพพานให้เป็นพี่น้องเกิดชาติไหนให้เป็นญาติธรรม ให้เป็นสายธรรมกันจนถึงนิพพานเทินสาธุ
ครับสาธุครับ
ให้เลย โอ้ยขนลุก
อืม
เอาไป จัดเต็ม
ได้ไปฝาก
ไม่ต้องไปฝากเขาดิ
<laughs>
เก็บไว้เดี๋ยวเขาเอาไปผมผมต้องถามแล้วต้องเจอนะ
ไปไปอวดไปอวด
อ๋อฮะ
ผมถามแล้วผมต้องเจอนะผม
ไป ไปอวดทนายเอาเสบียงมาแล้ว
ลูกชาย
อ่าอ่า
เสบียงมาแล้ว
เอาผมรับหน่อยผม
ครับผม
โอ้ มี วันนี้พิเศษนะปกติไม่เคยเห็นเลย
นี่ยกยกมือไหว้กงเลยลูก กงกงนี่หลานหลาน
อ๋อสวัสดีครับ
อาจารย์ Chai ya อะไร
อืม อ่าสวัสดีค่ะ
ลุงลุงลุงอ่า
อืม อ๋อดีมาช่วยงานวัด
อันอันนี้ปีหน้านะผม
สาวิ่งไปซื้อ
อันนี้ปีหน้าปีหน้าค่อยขอ
ไอศครีมมาเลี้ยงเนี่ยมีแตงโมด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ปีหน้าค่อยขอ
อุดมสมบูรณ์
ขอที ที่ไป ขอที
เป็นไงของวัดนี้อุดมสมบูรณ์ไหม
อุดมสมบูรณ์ โอ้โห
<laughs> เลี้ยงดูปูเสือ <laughs> ของแท้เลย
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังกันจะพูดให้ฟัง
ถูกใจแจกผ้าอีกต่างหาก
ชอบดูพระเหรอพระเยอะ
เออ
พูดเป็นนิทานนะ วันนั้นอาจารย์ Chai ya พาไปงาน อันนี้มันมีเขาเรียกอะไรนะอาจารย์
ที่ไหน
พิธีอะไรนะ พิธีอะไรนะ
ที่ไหน ที่ไหนอะ งานอะไร
งานไหว้ผีอะไรเขา
อ๋อ อ๋อที่เออแม่มดแม่มะมุดมะมุด
ชะมด ชะมด
เออ
คืออย่างนี้ พูดเป็นนิทานนะ อันนี้อาจารย์ก็พอได้อยู่ ดีเถียวสอนมา มึงเก่งนักใช่ไหม ก็เลยมาเลี้ยงไว้เนี่ย
โอ้จับมามัดไว้เลย
อ่า
ก็อย่าปล่อยออกมา
ไม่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  อย่างนี้เดี๋ยวพูดให้ฟัง
<laughs> ของ ของของงงมึงแก่อะไรตอนนี้
อย่างนี้
มาด้วย
เราก็เคี้ยวหมาก
ใช้หมาก
เนี่ยปกติคำหมากคนมันจะเละ
ครับ
นี่คำหมากอาจารย์
อ๋ออ๋อแข็งแป้เลย
อ่า
อ๋ออาจารย์กินหมากเหรอ
คือทำได้หมดทุกอย่างเนี่ย ไม่ได้ไม่เคยกินหรอก
อืม
ไอ้ผีมันก็อยู่ในนั้นแหละแต่มันออกไม่ได้
กินได้ อยู่ในนี่แหละเดี๋ยวมาใช้มัน
<laughs>
เอาไปเผาเดี๋ยว
<laughs> มันไม่ไปไหนตะกดไปแล้วมันไม่ไปไหน
อ๋อ
ดีดหัวยังไม่ไปเลย
แล้วใช้วิชาไงท่าน
เอาวิชา
บทไหน
เดี๋ยวจะบอก
อืม
ใจเย็นเราสักครู่
อ๋อ ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอ้โห
เก่งนะ มีที่ไหนไปบวงสรวงผีที่วัด
ฮะ
ผมเห็นแล้วผมเกะกะผมชวนชายการในงานกลับเถอะอาจารย์
ฮะ
ผมไม่ชอบ
อืมผมก็อยากกลับแล้ว
เออ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่
ผีเป็นลำในวัด
เออ
ไอ้ห่านั่นมันพระ มันต้องพระดิ ไอ้เจ้าบ้านตรงนี้เงา
ต้องพระ ไม่พระก็อาจารย์ชัยยะสวดบวงสรวงเนี่ย
แสดงเข้าทรงเลย
เขา
สวม
พวกทรงไปพรไปละแล้วมีขวดเบียร์
ก็ไปฟ้อนลำมาส่ง
ในที่วัดอ่ะ
ค่ะ
ขวดเบียร์ขวดเหล้า
ไม่ได้ไม่ได้
หมูหัวหมูอะไรของมึงเนี่ย
เออ
ผมบอกเลยมึงสุรินทร์มึงมาหากูเลยเคี้ยวแม่งเลย
แล้ว แล้วแต่แล้วแต่เขา
ผมถ่ายวิดีโอไว้เลย
แล้วแต่พิธีกรรม
เก่งจริงมาดิผมก็พอตัวน่ะ
<laughs> มันแล้วแต่นั่นเขา
มา
เออแล้วแต่
เก่งดีนะเอามาใช้เลย
แล้ว
เอา
ของวันนี้มันก็
เอามาใช้เลย
เอามาใช้เลย
แล้วแต่
อ่า
พื้นบ้านเขาเนาะอืม
ไม่รู้จักแต่แล้วลูกลูกเตี่ยเมืองจีน
นานาจิตตัง
อัง
ก็
ไอติมเมื่อเช้าเรียกไอติมอีกแล้ว
อยู่ พาเลี้ยงติ่ม
วอน
อ้าวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ
วอน
อาจารย์ชัยยะ
กิน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
วอน
อ่าขอบคุณครับอ่าอัง
เราไปเห็นแล้วมันไม่ใช่
อัง สวัสดีครับ
เขาเราฟ้อนรำกันนะเนาะ ก็สั่งดิดๆเป็นสิบเป็นซาวคนน่ะ
เอา
สิบยี่สิบคนน่ะ
เข้าไป กินติมดีกว่า